ต่อมาจะเป็นการตั้งค่านะผม อ่าการโจมตีนะฮะให้ตัวละครเราทำการโจมตีนะฮะหรือว่าให้ bot มาทำงานนะฮะ เดี๋ยวผมจะกดติดตามไปก่อน ให้มาตรงนี้นะผม auto battle นะฮะปั๊บมันจะบอกว่าตัวละครเรายืนตรงนี้เราสามารถ double click มาได้ครับผมผมให้มันมาอยู่ตรงนี้นะ อ่าให้มันวิ่งไปฮะ มันจะบอกเราว่าตรงนี้ตัวละครเรากำลังวิ่งกำลังหยุดกำลังวิ่งกำลังหยุดอยู่นะอยู่นะอ่าผมให้มันไป เห็นไหมมันมาแล้วเห็นไหม มันเดินมาแล้วเดินมาแล้ว ทีนี้ให้ดูตรงนี้ครับผมอันนี้คือว่ามันจะบอกว่าตัวละครทำอะไรอยู่นะฮะมันหยุดและยืนอยู่กับที่นะผม ดูตรง battle นะอันนี้จะเป็น เอ็ม โอ บี จะเป็นมอนนะฮะมอนสร้างความเสียหายให้เราเท่าไหร่หนึ่ง damage นะผมก็คือว่าโดนโจมตีทีละหนึ่งอ่ามอนโจมตีมิดนะครับผมอันนี้ดูว่าเราโจมตีเท่าไหร่โดนมอนโจมตีเท่าไหร่นะฮะ ตรงนี้ก็ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ค่ากินะฮะตรงนี้มันใช้อะไรนะทีนี้ อ่าเมื่อมาอยู่ตรงที่เราต้องการแล้วนะฮะ สมมติว่าผมเล่นคนเดียวนะอ่า auto bot หน้าแรก auto battle นะฮะให้เลือกตรงนี้นะผมตรงอ่าตรงนี้หน้าแรกนะฮะข้อแรกผมจะเป็นการยืนอยู่กับที่เฉยๆเช่นเอาตัวละครมานอนตายให้ให้มันตายอยู่ตรงนี้ไม่ต้องทำอะไรอ่ายืนเฉยๆส่วนตรงนี้ follow หมายถึงว่าเดินตามนะเดินตามตัวละครนะตรงนี้คือโจมตีนะ อ่าเข้าโหมดโจมตีนะส่วนตรงนี้อ่าการเก็บของนะคือให้มันวิ่งเก็บของเองนะฮะตามจุดที่เรา mark ไว้นะฮะส่วนผมจะใช้งานการโจมตีนะนะติ๊กไประยะเท่าไหร่นะฮะแนะนำนะฮะระบบแนะนำที่สิบห้า กดไปนะกด save หนึ่งทีแล้วมาดูตรงนี้ฮะ ตรงวงมันนะเฮ้ยไม่ขึ้นวงแป๊บนึงนะฮะอ่าวงขึ้นมาแล้วกด refresh ละเห็นไหมฮะระยะตรงนี้มันจะวิ่งตีอยู่แค่วงกลมตรงนี้นะฮะมันจะไม่ออกไปไหนมันที่อยู่ในระยะวงกลมเนี่ยมันจะอยู่อยู่ มันจะตีอยู่แค่ในตรงนี้นะฮะไม่ไปไหนนะฮะ เข้ามาผมเลือกนะฮะอ่าตรงนี้ผมพิกัดนะผมค่าแกน x y นะฮะกดนะผมคัดลอกฮะ คัดลอก ปั๊บมาใส่ตรงนี้ นะฮะเห็นเห็นตรงนี้ไหมฮะใส่ตรงนี้เลยเข้าไปหนึ่งทีฮะวางแล้วก็กด add เข้าไปนะฮะปั๊บแล้วก็นะกด save ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่าลืมกด save นะเพราะว่าบางอย่างมันไม่ save ให้อัตโนมัตินะฮะอ่า save หนึ่งครั้ง อ่าเลือกอ่า clear มอนนะฮะก็คือ ตรงนี้จะเป็นการ ฆ่า monster จนกว่าจะตายถึงจะเปลี่ยนไปตีตัวอื่นเช่นเราตีตัวนี้อยู่เนี่ยมันจะตีให้ตายก่อนนะถึงจะไปตีตัวต่อไป หรือว่าจะให้มันตีไปทำงานไปเองก็ได้ผมกดก็ได้ไม่กดก็ได้ฮะแล้วแต่ฮะบางทีเซิร์ฟอ่าคูณมอนเยอะก็ต้องกดหน่อยฮะพอดีมอนมัน bug อ่าอาจจะไม่ตาย เลือดเหลือนิดเดียวนะฮะ ให้เรากดนะฮะ อ่า เอ ที เค skill นะฮะหมายถึงว่าเราจะโจมตีด้วยเวทมนต์หรือว่าจะโจมตีด้วยธรรมดานะฮะถ้าเกิดผมเป็น knight อ่ะผมจะโจมตีด้วยธรรมดานะ กดไม่ต้องกดอะไรฮะเอาไว้เฉยๆ ถ้าเกิดผมโจมตีด้วยเวทผมก็จะกดอ่าตรงนี้ อ่ะ ลองก่อนเวทเวทร้อยยี่สิบห้าเลยนะ ตรงนี้นะครับ buff skill นะจะเป็น skill buff ของตัวเราเองนะฮะกดไปมันจะมีผลกับตรงนี้ด้วยนะเนี่ย มันจะมีผลมีผลกับตรงอ่า auto bot นะก็คือ buff ตัวเองนะต้องกดด้วยนะถ้าใช้มันทำงานต้องกดนะ ถ้าเป็นอาชีพ support ก็ต้องกดนะฮะ buff party หรือว่า buff อ่าคนรอบข้างต้องกดนะ ปึ๊บเลือกครับผม skill มือแดงกดไปนะฮะเนี่ยขึ้นแล้วเพิ่มแล้วทำงานแล้วครับเห็นไหมตัวละครทำงานแล้วอ่าไม่เกาะ ปั๊บเนี่ยทำงานแล้วเห็นไหม อ่าวิ่งไว knight ใส่เข้าไปฮะอ่าวิ่งไว เมื่อผมเลือกใช้การโจมตีด้วย skill นะฮะผมกดตรงนี้มันจะทำการตีตามวงกลมตรงนี้ เริ่มเลยนะฮะ เห็นไหมฮะ skill ออกแล้วร้อยยี่สิบห้าออกแล้ว มาดูตรงนี้ฮะว่ามันทำอะไรมันวิ่งฮะมันจะวิ่งอยู่ในวงกลมตรงนี้นะอ่ะดูแผนที่ตรงนี้เลย อ่าเห็นไหมฮะ อ่าชี้ดูนะสีเหลืองๆจะเป็นตัวละครนะผู้เล่นนะฮะ อ่าเลือดสะอาดนะผมเนี่ยดูตรงนี้นะผมสีเขียวจะเป็นอ่าตัวของเราเองนะฮะเห็นไหม ถ้าเราเป็นไม่อยากใช้เวทนะอันนี้ผมพูดถึงหมายถึงว่าพวกใช้ skill เวทอ่าโจมตีด้วยเวทนะ กดตรงนี้ผม stop ก่อนนะ stop ก่อนเพิ่มเนี่ยปั๊บกด save มันก็จะหยุดให้เรานะฮะ เห็นไหม ทีนี้ผมไม่ต้องการให้มันโจมตีด้วยเวทผมก็กด delete ออกไปปั๊บ เมื่อไม่อยากให้มันโจมตีด้วยเวทให้มันโจมตีธรรมดาก็ทิ้งไว้อย่างนี้นะฮะผมไม่ต้องทำอะไรฮะกดสตาร์ทได้เลย เห็นไหมฮะโจมตีธรรมดาแล้วเห็นไหมฮะ แล้วอยากรู้ว่ามันโจมตียังไงทำอะไรบ้างตรงนี้ผม อ่าตรงนี้มันเคลียร์ให้เรายัง แชทอ๋อเดี๋ยวผม refresh หน้าจอหนึ่งครั้งนะฮะ เห็นไหมฮะ ตรงนี้ไม่มีใครทำอะไรไม่มีใครพิมพ์อ่ะมันกดหมดแล้วเนาะนกเงือกอะไรมันทำหมดแล้วมันไม่มีอะไรให้มันทำแล้ว ตรงนี้นะผมมันโจมตีนะผมเท่าไหร่นะผมเนี่ย damage นะผม ใช้อะไรโจมตีอ่ะ skill triple attack นะผมมันโจมตีเท่าไหร่นะเนี่ยดูตรงนี้ค่ากิดูตรงนี้นะฮะปึ๊บ อ่ะได้รับกิเท่าไหร่ร้อย K เจ็ดสิบห้า K นะฮะ player ของ drop เห็นไหมฮะ ทีนี้นะครับผมจบการตั้งค่าเบื้องต้นนะการใช้งานบอทในพื้นที่ที่จำกัดนะฮะ ที่เราเลือกนะผมเราต้องเอาตัวละครเราไปทิ้งไว้ก่อนหรือว่าจะให้มันเดินเองในเว็บก็ได้ครับผมทำแบบนี้ก็ได้ฮะ กด stop นะฮะกด save นะผมกดกลับออกมา ถ้าเกิดตัวละครเราขึ้นสีเขียวอย่างนี้แสดงว่ามันทำงานอยู่นะอ่าเช่นผมอ่าผมให้มันโจมตีเนาะปึ๊บเนี่ย อ่านี่คือการจบเบื้องต้นเลยนะฮะการใช้งานบอทเห็นไหมฮะมันก็จะทำงานแบบนี้ถ้าขึ้นสีเขียวแสดงว่าอ่าบอทของคุณทำงานอยู่นะถ้าคุณไม่แน่ใจว่าของคุณเต็มไหมอะไรไหมคุณค่อยเข้ามาดูฮะ ตรงนี้ฮะ เนี่ยมีอะไรบ้างของหมดไหมอ่า mana หมดไหมถ้าเป็นเนก็กระโหลกหมดไหมเลสหมดไหมมีอะไรไหมมีอะไรเต็มตัวบ้างไหมสามารถกดขายได้ครับผมอ่าตรงนี้นะฮะอ่าผมเสริมให้ฮะกดขายได้ตรงนี้ เห็นไหมฮะขายหินไป